นับจากการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่อย่าง Honda Cross Cub ห้าสิบ เวอร์ชันในปี สองพันยี่สิบห้า หลังจากนั้นไม่นานนะครับ ก็ได้มีการเปิดตัวเพื่อนร่วมคลาสในกลุ่มยานพาหนะพิกัด ห้าสิบ ซีซี ด้วยกัน อีกหนึ่งรุ่น ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากในตลาดประเทศญี่ปุ่น โดยรุ่นนี้นะครับมีชื่อว่า Honda Giorno รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า มาในพิกัด ห้าสิบ ซีซี สำหรับตัวรถ Honda Giorno ในคลาส ห้าสิบ ซีซี นะครับ ถือว่าเป็นสกูตเตอร์รุ่นเริ่มต้นเลยก็ว่าได้ มีการออกแบบมาเพื่อให้บรรดาสาวๆเนี่ย โดยเฉพาะเนื่องด้วยมีขนาดเล็ก ตัวรถจะมีองค์ประกอบของการออกแบบที่ไปทางสไตล์มินิมอล เรียบง่ายแต่ว่าดูดีนะครับ และมีกลิ่นอายของสกูตเตอร์แบบย้อนยุคอยู่แบบจางๆ ด้วยการดีไซน์ที่โค้งมนสะท้อนถึงความเป็นมิตรต่อผู้ขับขี่ ยังมาพร้อมกับอุปกรณ์ใช้งานจริงจังมากมาย เหมาะกับการใช้ในชีวิตประจำวัน และก็ในปัจจุบันมากๆ สิ่งที่ได้มาก็คือจะได้ช่องเสียบชาร์จอุปกรณ์แบบพกพา ยู เอส บี พื้นที่เก็บสัมภาระใต้เบาะเนี่ยมีความจุ ยี่สิบ ลิตร สามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบเนี่ยได้ แล้วก็มีขนาดเท่ากับแฟ้มขนาด เอ สี่ ได้นะครับ อีกทั้งยังตัวรถเนี่ยยังมีกล่องเก็บของที่ด้านหน้าซ้าย ซึ่งมีฝาปิดพร้อมระบบล็อก สามารถเก็บโทรศัพท์ในส่วนตรงนี้ได้นะฮะ และชั้นวางด้านขวาเนี่ยขนาดใหญ่ พอที่จะเก็บขวดพลาสติกขนาด ห้าร้อย มิลลิลิตรได้ ก็เวลาขับไปนะครับ เดี๋ยวนี้เราต้องมีพกน้ำไปกินด้วยนะครับ เนื่องด้วยสภาพอากาศนั่นเองนะฮะในโมเดลปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ จะมีการเอาพื้นฐานของโมเดลปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมาใช้ แต่ทางด้านสีสันนะครับ จะมีการนำของเป็นการจำหน่ายต่อเนื่องนะครับ จากโมเดล สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งมีความเหมือนกัน แต่มีการเพิ่มสีสันเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสี Virgin Brick นะครับ Pearl Deep Mood Grey นะครับ แล้วก็ตัวทางด้านสีออกเขียวๆนะครับ เป็น Green Metallic นะครับ แล้วก็สี Pugo Blue นะครับ แล้วก็ Summer Pink นะครับ นั่นก็คือสีชมพูที่มีความโดดเด่นที่คุณผู้หญิงชอบณเวลานี้นะครับ เช่นเดียวกับ Cross Cub ห้าสิบ ที่จะมีตัวเลือกพิเศษในชุดนะครับ ตัวกุมามอนนะครับ วางจำหน่ายลากยาวตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษส่วนทางด้านเครื่องยนต์นะครับ ตัวรถเนี่ยจะใช้เครื่องยนต์รูปแบบที่แตกต่างจาก Cross Cub ห้าสิบ นะครับ โดยจะใช้เครื่องยนต์ eSP Plus เป็นสูบเดียวขนาด สี่สิบเก้า ซีซี OHC ระบบระบายความร้อนด้วยของเหลว ซึ่งให้กำลังสูงสุดที่ สี่จุดห้า แรงม้า มีแรงบิดอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง นิวตันเมตร ซึ่งมีค่าประสิทธิภาพที่มากกว่า Cross Cub ห้าสิบ อยู่เล็กน้อย และที่ดูเหนือกว่าก็คือตัวรถนะครับ จะมาพร้อมกับระบบ Idling Stop เพื่อช่วยในการจัดการเรื่องการใช้เชื้อเพลิงให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนั่นเองนะฮะทางด้านอุปกรณ์บนตัวรถนะครับ ที่จะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผลอนาล็อกเข็มนาฬิกาที่เรียบง่ายแต่ว่าดูดี ระบบกุญแจแบบ Shutter Key ระบบเบรกแบบ Combined Brake System ถังเชื้อเพลิงเนี่ยมีความจุถึง สี่จุดห้า ลิตร และขอบล้อขนาด สิบ นิ้ว สวมด้วยรัดยางขนาด แปดสิบทับหนึ่งร้อย ขนาด สี่สิบหก เจ เท่ากันทั้งสองข้างนะครับ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง ราคาในการจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศญี่ปุ่น Honda Giorno ห้าสิบ ในปี สองพันยี่สิบห้า จะวางจำหน่ายในราคา สองแสนเก้าพัน เยน หรือประมาณ สี่หมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท เมื่อตีเป็นเงินไทย ส่วนในรุ่นพิเศษอย่าง Kumamon จะจำหน่ายในราคา สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย เยน หรือแปลเป็นเงินไทยราวๆ สี่หมื่นแปดพันสี่สิบห้า บาท ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับส่วนในวันนี้ CAR Magazine Thailand ของเรากับการอัปเดตข่าวสารวงการมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับที่ชอบคลิปประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็คอยชมนะครับ ข่าวข่าวการเคลื่อนไหวทั้งทางรถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์และรถไฟฟ้าได้ที่ CAR Magazine Thailand นะครับ